เพื่อนๆมากิน กับร้านๆกัน <laughs> ยายก็อยู่ฝั่งโน้น ทำถาดมันอร่อยไหม อันนี้ใช้ได้ปะ ไม่บอกจะให้ใส่น้ำตาลอีกแล้วนะ เกินไปแล้ว
อืมอืม
ไม่ใส่หนูกินไหม อร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะ
ฮะ
อร่อยไหม
กินด้วยเช็ดปากไปด้วยลูก อายครับ อายหนุ่มอายสาว
น้ำต้มอยู่ในนี้อีกด้วย
อายทำไมคนเยอะแยะไหม
ๆอืม งั้นเก็บดีๆนะลูกเอ็ม มาทำเพื่อน ทำอยู่อย่างนี้แหละ เพชร
ไม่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 มันรูห้า อะไรอะไร นี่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  นี่กับแม่ไป
อืมไปหยิบของเต้สิตรงนี้มันเผ็ด ตรงนี้มันเผ็ดน้ำมันเข้าไป เดี๋ยวก็ลองอีก
น้ำ
กระถินบ้านเรา
ไปจ้า อืม
เยอะแยะอะไรกระถินนี่นี่วัวใครเขามาปลูกตรงนี้เลย วัวรัฐเหรอ
เออวัวใคร
ไหนตรงนี้
วัวเอ็มเหรอ
เดิม
วัวเอ็มเหรอ
วันนี้ยายหมาไปมอบตัวพี่ฝนหัวโลก
ไม่
คนจะมาหัก
ไม่ไม่ไม่
หืม
ไม่อันนี้เปรี้ยว
แล้วหนูให้ต้องให้กินน้ำเปล่า
กลัว
อืม
อืม
ให้ใช่ไหม
ถ้าหนูต้องรีบเอาไปกินน้ำก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่เหมามาแม่เหมาตีหนูนะ
ก็ฝนให้แล้ว
แม่ฝนให้แล้ว น้องข้างบ้านชอบมาเล่นกับหลาน ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วย หนูไม่คลุกคลุกมันก่อนแล้วลูก เออ อร่อยเปล่า ใส่น้ำปลาไหม ไปหาน้ำปลาตรงนู้นใส่นะถ้าจะใส่น้ำปลา
อันนี้ก็มี
อืม น้ำส้ม
ใส่ไป
อะไรไม่รู้
อืมนี่กินผัดไทยอยู่
เนี่ย เนาะ
ชอบที่บายมัน อืมไม่ได้กินนะ อืม เจ๊พี่กินน้ำด้วยได้ไหม อยากกินน้ำ
อันนี้ไม่ใช่อ้วนนะ คือ
กุ้ง
ผ้าถุงอยู่ข้างบน เอาผ้าถุงอยู่ข้างบน
บอกเขาว่าอ้วนกันไป
มันก็อ้วนอยู่แล้วแต่ว่า จะบอกว่าตรงนี้มันมีผ้าถุงอยู่ตรงถึงตรงนี้
อืมอร่อยนะ
เอาไปให้ยายอย่างของยาย ให้แล้วนะ
ให้อะไรนะ
ผัดไทยอ่ะ
ของยายอ่ะ
ยายแกกินข้าวแล้วครับเนี่ย ไปที่
ฮะ
ของแกเอาของแกเอาของแก มันมีตังค์ในถุง
อ๋อนี่ไงของยาย เอาของแกกับลุงท่านไว้กินกันเอากินพร้อมกัน ถ้ากินตอนเย็นก็ได้
อืมผัดไทยยายอ่ะ
ผัดไทยต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย แม่กินผัดไทยเลยเปล่า หืม กินเลยไหม
มา
ไม่ เอาของแม่ไป
ก็ไว้ในนั้นน่ะใครจะเอา
อืม
ก็กินหมดก็กินไปสิ
ไม่ใช่ ว่ามันจะเก็บไว้กินตอนเย็นเปล่า พวกหนูไม่กินหรอก
อืม ยายไม่กินแต่ยูโรมันกินไง
ไม่กินได้ฮะ
อายุโรมชาที่บ้านแกกินได้ค่ะ
เลือกกินผัดไทยอ่ะ
กินเมื่อวานกินผัดไทยกับยายนะ
ไม่น่า
มาลงมา
เต้สีบายเนาะยายเราไปดูเอาสีบายเนาะ เต้บายเต้เจบายเต้ยายซัน คือซันเอาสีบายซัน
กล้วยมันทำให้ขับถ่ายดีนะฝ้าย
หนูรู้หนูเลยกินกล้วยเยอะทุกวันนั่นแหละ
ใหญ่ไหม
อืม
ว้า
อ่า
อ่าอ้ำ
มันกินผัดไทยได้เยอะเลย
เออเซลซีออดนะ
กินได้เดียว
อ่า
ฉันชอบกินผัก ฉันชอบกินผัก
แต่ไม่มีเวลาได้ทำกิน อ่ะให้ฝ่ายก่อน อ้ามลูกเก่งจังเลยลูกใครวะ ใครวะกินข้าวเก่งจังเลย
อ่ะพี่ชายไปไหนอะ อ๋อเรียกวัว
น่าหัน
ขึ้นไปนอนแล้วขึ้นไปนอน
อืม อืมเก่งเก่งที่บ้านยายเสือหมา
อร่อยไหมลูกเต้
จ๋าจ๋า
ยังไงเอ็ม ยังไงเนี่ย
อร่อยไหมลูก เป็นไง เอ็มเป็นไง กินไปจะได้มีแรงดูน้องไปได้มีแรงลาก
อืม อ่า
เมียนแรงเวียนพอสกลางเต้
นี่ไงดูวิดีโอ ดูวิดีโอไว้ อืม ยาย ชอบเห็น
ยายก็ไม่ต้องมาจ้อสนักละหาซีบายโน
เมียมซีเมียมซี
เอ็มซีเอ็มซีหนูให้เวเลยที
มาทางนี้
จ้า
จ้าจ้า
อืมเขาเรียกยายจ๋า
อ่าอ้าวหมูดูเก่งแท้ลูกสาวแม่กินข้าวเก่งแท้
บา อืม บา
มายายเขาบอลเขา
เรือกู้ใหญ่ อืม
เรียกยายกินส้มตำ
ได้มากินส้มตำอะ
ป้าป้า
บา
อ่า หมูชุน
ตัวนั้นคือเกม
ก็เลย
ยูตูไปนาไหน
อาเจเจ
ฮะ อาเจนี่
เป็นไร
อืม
ที่ไหน
เออ กูบักเป็นตุห้องห้องที่โตเนี่ย
บลา
ที่ยก
ดูเลยนะ
ยกยกอันที่มาเข้าคือเนี่ยอันหนึ่ง
ขับที่ไหน
ยุกลังที่โมฮอที่โมฮอตักที่มือ
นอนไหม
มือนั่งใจที่จอดแต่ที่ถูกตึกอัดเรียบเดียวมันมีแค่นี้มาทำ
นอนน่าจะกินโนชนอาเจ
หน้าโมงจังไหน
เอาโมบิมจัล
ที่รถดูมึงมึง
โมบิมจัลเลยตัวมึงเลย
อันเนี้ย อืมเขาเอาอีกเรื่องเนี่ย
ขับที่ไหน
เว้น อีมึงน้องเขาอุ่นมึง
ดูเลยมึงหน้าพ่อล่ะ
ได้นักได้น้องงานอันดาวยังเจ็บตัวนี้ผิดว่าอันจะจองกู
อะไรโต
อันจะคลา
อะไรโต
อันได้ยังมุนมุนที่รถอะไรอาเจเชื่อมาห้าจะชาเจจะได้เชื่อมันที่รถดูแต่ยังก็มองดูอาที่มันเฉยหน่อยไม่เอาตัวช่วยกา เขาอีกเทก็ก็พวกอันนี้โจทย์เทคนี้ เทคเนี่ยหัว
บัตรตั้งแต่มายุปียุมั่งบ่
เที่ยง
บัตรตั้งแต่ยุมั่งเจอ
เ
จนบ้านเอ้ยหม้อ
จริง
เพื่อนบ้านขับมอเตอร์ไซค์ล้ม
อันถ้า
ที่เมือง
บ่มาตุรมาบัดเพลบัดโอ้ยโอ้ย
เออคือบัดไอ้ อันถ้าตัวจีกินอยู่รถติด
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
อันคือรถที่กินหนอกติดอาเฮอาเป็นโมยอ
ตอนเตรนตราใหญ่
នៅផ្ទះ
โมเดฮะที่รถปื้อเจอ
แม่เอาไปមកហើយ
แม่เอาให้น้อยต้องเธอกามันโมยฮะ แต่ถ้าโมยมุกเขา
เจ๊ จังไว้เจียง
อีหยังอีหอยยายค่ะ เนี่ย
อันนี้ใบใบบุญนางเขาจัง
แม่ บุญ อย่างเรื่องเรื่องมาเราอามีอยู่ที่
โอ้ผมแม่ลูกไม่ใช่เส้น อ่า
ที่เราเชียร์ที่เราที่อามิอามิอันก็อามิหมดที่เราเชียร์อามิมันคือการ
อ้าว โอ้ยเก่งแท้ไหนตบมือตบมือก่อน
มีเองมันเถอะยอมยอมถึงเถอะ
ตบมือตบมือ
ที่เราจะตัวตัวปื้อมัวอามิคือคือพาปื้อเถอะอันนี้ปื้อมาวิ่งที่อันนี้ปื้อจะติดตัวเราจะ
เด้ง เด้งเด้งเด้ง
ได้ตัวมือ
แล้วไงน้องไม่ อายุอาบี อา เจ
ฮะ
เฮียนแจงตัวข้างนอกยมนี่โอม ตัวข้างโอน กัดเจน้องตัวตัวเสียอยู่
แม่ไม่มันดี แม่ก็จะคุยกับ
กินนึกว่าลูกกินนอนบ้านพี่โยมั้ง ตอนแรกเห็นว่ามันอยู่ชนไม่ใช่ป่ะน้อย
จะดูเลยมึง
เด้งเฮย
อืม อันนี้ก็เถียงยาย
มันก็เธอกระเลดมาอ่อยอ่าน
ก็เด้งเฮยไปหน่อยมือมั่งจังอะไร
ถ้ามามาเธอกระเลดอะ
โอ้
จับบอกห้องเจาะไม่
เจาะมืดเจาะเอ้ยจังเจาะเด็ดใช่เนี่ย
เจ้ามันไม่ ยังแย่นางอันแย่แต่ตังก็เดี๋ยวก็
ยายชบเลยยาย
อืม
ยังชบไว้ยายชบอ่ะ
อันทุก
อ๋อหยุดว่าเองหยุด ยายไม่หยุดได้ยินป่ะ กินไปเอง
แล้วแต่เขาจ้ะแล้วแต่ปุ๊
อืม กินไป
มันใส่พริกแล้วบอก
ใส่แล้วเหรอ ใส่พริกแล้วเหรอ
ใช่แล้วแม่
ตายแล้วน้องจะกินยังไงเนาะ
ตายแล้วลูกกูหมดกินเลย
ตายละกินของยาย ยายอยากอะไรก็กินของกู
<laughs> ยังไม่กล้าด่าหรอกแม่
อะไรฮะกินของกู อ่ะ มาวางดีๆเอาเอาถ้วยอันหนึ่งให้น้องเอาถ้วยอันหนึ่งให้น้อง เออนั่นแหละของน้อง ไปหาพ่อไป
ไปหาพ่อไป ไปพ่ออุ้มหน่อย อุ้มแบบ
เอาใส่ไปอีก
อุ้มหน่อยพ่อ
เอาไว้อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่อยู่ตรงนั้นแหละ ไปโน่นมันก็ไม่เห็นหรอก
อืม เสียเสียโกน
ไหน ไหน
อ่ะอ่า เมื่อกี้พ่อไปกินอะไรมา
เดี๋ยว
กินเร็วนะวันเนี้ย อืม อืมไม่น่าเชื่อนะ
ไหน
สามคนจะกินไม่หมด เพราะว่าอันเนี้ยมากกว่า ใช่ไหม
เอ็มอย่ากินเล่นไงอุ๊บอัพอุ๊บอัพให้มันเสร็จ
แม่
ได
เร็วๆสิ้
กินไปแม่
ใช่มันกินไปนะ
นี่ก็ดาวใหญ่
อืม
ไม่แบบเหรอ
เดี๋ยวให้ยายกินบ้างยายอย่ากินเล่นกินเร็วๆอย่าอุบอับอุบอับกินเร็วๆกินไปลูกกินให้อิ่มไป
ไม่ใช่ลิง
อืม
อ๋อมามา อ่ามันกินผัดไทยได้เยอะนะนี่แต่ว่ามันมันไม่กินแล้วนี่
ไอ้เต้หันมานี่ที่ อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้กิน
หลังอาหารเช้าสิบเม็ด
ก็ทำไปหาข้างหลัง
มาไม่เล่นไม่มา
ไม่ใช่ขนมนะครับ
ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น
ให้มันเล่นไปพ่อ
เนี่ยกินไอเนี่ยบุดี เนี่ยกินอันเนี้ย ลูกบัวดี ดีต่อร่างกาย
มายายยายปอกเอง กินไป
ไม่เต้งั้นแม่ดูดิ อืมโอเค ให้ยายบอกไป ยายบอกลุงหันมากิน
เห็นไอ้นั่นไหมก๋วยเตี๋ยวกะละมังไหมไอ้กะละมังสมัยเดิมไหม
มีแต่กะละมังไม่มีก๋วยเตี๋ยว มีแต่กะละมังไม่มีก๋วยเตี๋ยว
หนูพูดถึงสมัยไปเดิมเป็นไหมก๋วยเตี๋ยวกะละมังมีนุมีหนูพี่เบนมีหนูสามคนกินหมดอ่ะ
ที่ไหนใครทำกิน
ไม่เมืองไงมันขาย
เหรอ
อืมเป็นกะละมังเลย
อ๋อตรงตรงไหน
ก๋วยเตี๋ยวกะละมัง
ตรงไหนเดี๋ยวไปกินกัน พาลุงไปกินกันนะ
เขาแถวนั้นอ่ะแถวหลังราชภัฏอ่ะมีเยอะอ๋อก๋วยเตี๋ยวสิบบาทก็มี
อ๋อ อ๋อ
อืม
อืมเอาก๋วยเตี๋ยวกะละมังอ่ะ
อืม
อืม
เย็นๆอ่ะต้องไปกินเย็นๆตอนเย็นๆไม่รู้ต้องถามไอ้นุหนูลืม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ไอ้ชื่ออันนี้นะในเต้ เอาไปเต้ในนี่
เห็นแล้ว
โหลูกชิ้นใหญ่มากใหญ่สนี่
อ่ะเท่าไหร่
อะไรวะลืมอ่ะแม่คิดนานแล้วไอ้นุอ่ะมันกินบ่อย
ป่านนี้เขาย้ายแล้วมั้ง
ไม่ย้ายหรอกอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ไอ้นุอ่ะมันไปกินบ่อยมันอยู่แต่ในเมืองที่มันชอบพาไปกิน
ถามไหมลูก
อืม เชื่อ
เนี่ย
เอาเสื้อยายมา หมดอย่างลูกเอ็ม
ว้า
อร่อยไหมอ่ะ เออ นั่นหาเรื่องจักรยาน
โวยวายแล้วยาย
อยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องจักรยานจักรยานมันจอดอยู่ดีๆเดินไปหาเรื่องมันเออ
น้ำจิ้มนี่แม่ใส่หมดเลยบอก
มั้ง ไม่หมด
ไม่
เอาอีกเหรอ
ไม่มันนึกว่าแม่ใส่หมด
ไม่เอาฮะ เราจะกินส้มตำไปกินผัก อร่อยไหมลูก อืม มันขี่บนพ่อเองมันขี่บนวัววะ
มันคิดว่าเป็นควาย
ขี่รถก็พออยู่แล้ว
ที่เราเงินเหรอ มีปูสักสิบตัวนะ
อ่าเห็น
ดูไง มันต้องไปภูเก็ต
เห็นนะ
ปูนึ่งอ่ะ
ต้องไปบ้านที่ภูเก็ต
เออ
อืมปูสดๆซื้อบ้านผู้ใหญ่บ้านเลย มันต้องไปภูเก็ต
นี่เห็นนี่
อืม
ปู เดี๋ยว
เออ
ไปแม่มารอบหน้าหนูไปด้วย มันโดนมันอยู่โรงงานนะ
อ่า
อืม
มาให้มาให้โดนมันอยู่โรงงานนะ
เขาขึ้นมาจากทะเลนะ ลูกบ้านเขาเอามาขายผู้ใหญ่บ้าน แล้วปูสดๆเลย ทั้งปูทั้งหอยทั้งอะไร
แล้วว่าถูกกันดิ
อืมราคาปกตินี่แหละ แต่ว่ามันได้ของสดนะ
มันได้กินของอร่อยนะ
อืม
แล้วนี่แหละของเรา
อายุโร
อืม
เลาะ เลาะ นั่นจะ จะนอนเลย
อิ่มละอื่น
เก็บเลย
ทางเลยไหม
ยังยังไม่ริม
เอาตัวละ
หมายบอกว่าเก็บมึงก็จะเทน้ำใส่แล้ว เอ็มยังเอ็ม เอ็มยังลูก เอ็มไปช่วยพี่ฝ้ายเก็บของนะลูก
ช่วยพี่ก่อนเอง
ไม่ไม่ไม่
นะ
น้ำแข็งมาเยอะๆฝ้าย
หมด
หมดเดี๋ยวลูกไปเก็บจานจานไปวางตรงนู่นไป แล้วค่อยไปทำงานกับพี่เต้ต่อนะ
กินน้ำหน่อยลูก มามามัน
โอ้
ไม่ต้องกินน้ำ
เอาให้กินน้ำเย็นนะฝ้าย
ไม่อะไรไม่บอก
เอาเชือกมาด้วยเอ็ม
เดี๋ยวแม่เก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่กับพ่ออ่ะ
ป้าเองไปเก็บของก่อนนะ เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน เอาจานกับช้อนไปไว้ตรงนั้นอันหนึ่ง
เนยนี่หนูหาตรงไหน
ฮะ
ไอ้ตัวนี้อร่อยหนูแอบกินแล้วอร่อย
อันนั้นหมดเอาไป อันนั้นหมดเอาไปทิ้ง
นี่มันกล่องละเท่าไหร่นะ
อืมสามสี่ห้าร้อย
ก็พอแหละอร่อยสมชื่อมันอร่อยจริงๆกล่องเนี้ย
เนยมันแพง
อืม
มันส่งมามันแพง พี่เอ็มไปทำงานลูกพี่เอ็มไปทำงาน พี่เอ็มไปลากไม้ไผ่ให้ยาย อืมไม่อยากให้น้องเห็นลูก น้องร้อง
เอาไว้นี่นะ
อืม ข้างบนลูกเอาวางข้างบน ไม่ตกลูก ไม่ตกตก
เห็นปะ
ไปเอ็มไปทำงานแล้วลูกอ่ะ น้องเขาหารายได้พิเศษ ให้เขาไปช่วยหลาน
ไปทำงาน
ตกเย็นเขาก็รับตังค์
โลปะ ไป ไปไหม
ลากไม้ไผ่ ลากไม้ไผ่
อืม อืม
หืม ให้ยายกินก่อนลูก จะลงแล้วค่ะ ดิ้นจะลง
เย็นเร็ว
ป้าถุงขยะให้แม่เหรอ อ่าภูเขา อืม
เออตกตก
แย่อยู่เธอ
หืม
แม่ไม่แย่อยู่โคนเธอ
บ๊ายบาย